สิบ อาวุธแล้วก็พลังนะครับในโลกวันพีซจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมจะนำเสนอนะครับเกี่ยวกับอาวุธแล้วก็พลังในเรื่องวันพีซนะครับอาวุธเนี่ยมันก็หมายถึงว่าอาวุธในการโจมตีนี่แหละ แต่ว่าไม่ใช่แบบจะหมายถึงว่าดาบเงาอะไรพวกนี้นะครับหมายถึงอาวุธอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวดูแล้วกันจะเป็นอะไร แล้วก็จะมีพลังอีกนะครับพลังเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ได้ได้มาแล้วก็เป็นพลังในการโจมตีออกไปนะครับเดี๋ยวคุณรับชมคลิปนี้ก็จะเข้าใจเองนะอธิบายยากเหมือนกันเนอะเรื่องนี้โอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับสามารถรับชมได้สองช่องทางเลยโอเคงั้นเราไปรับชมความสนุกความมันนี้กันต่อเลยเริ่มต้นที่อย่างแรกเลยสำหรับอิเล็กโทรโดยมันเป็นรูปแบบการโจมตีโดยเฉพาะของเผ่ามิงถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับมันก็คือการใช้สายฟ้านี่แหละในการโจมตีนะครับแต่ว่าประจุสายฟ้าอันนี้เนี่ยมันก็คงจะไม่รุนแรงนะครับเท่ากับก็อดเอเนรูแต่ว่าการโจมตีนะครับก็ไม่ได้ระดับกีกีนะครับสามารถโจมตีทำให้คนเนี่ยสลบได้เลยนะครับกับการโจมตีชนิดนี้โดยสาเหตุนะครับที่เผ่ามิงนั้นก็คือจะมีอิเล็กโทรนะครับหรือว่าสายฟ้าในการโจมตีเนื่องจากว่านะครับเขาอ้างอิงมาจากที่ว่าพวกนี้มันเป็นเหมือนสัตว์ใช่ไหมซึ่งแน่นอนแหละครับว่าสัตว์เนี่ยมันจะมีขนอยู่ในตัวใช่ไหมครับซึ่งขนพวกนี้นะครับมันสามารถเป็นประจุไฟฟ้านะครับในการโจมตีได้จึงเอามาใส่นะครับในตัวละครพวกนี้นะครับที่เป็นเผ่ามิงจึงทำให้เผ่ามิงนั้นสามารถโจมตีนะครับเป็นอิเล็กโทรในการโจมตีใส่ศัตรูได้เป็นสายฟ้ามาต่อที่อย่างที่สองโรคระบาดของควีนโรคระบาดนะครับมันก็คือไวรัสนะครับในการแบบว่าแพร่ออกไปนะครับไม่ใช่ว่าโรคละหนึ่งบาทนะเว้ยเผื่อใครจะเล่นมุกนี้อีกซึ่งควีนที่มีฉายาว่าควีนแห่งโรคระบาดนะครับมันก็สมชื่อเขาเลยแหละครับเนื่องจากว่าเขามีรูปแบบการโจมตีที่สามารถนะครับแพร่เชื้อโรคใส่ศัตรูได้นะครับอย่างล่าสุดในวันพีนะครับพี่แกก็ทำเป็นห่ากระสุนเลยยิงใส่ศัตรูนะครับและเมื่อศัตรูนั้นได้รับผลนะครับของไอ้โรคระบาดนี้ไปก็จะกลายร่างนะครับเป็นแบบว่ายักษ์น้ำแข็งนะครับมันคล้ายๆกับซอมบี้เลยแหละครับพอเป็นยักษ์น้ำแข็งเสร็จปั๊บถ้าไปกัดคนอื่นนะครับหรือว่าไปทำให้คนอื่นนั้นบาดเจ็บนะครับก็จะกลายร่างนะครับจากผลที่ว่าโดนไวรัสนี้ไปนะครับกลายเป็นยักษ์น้ำแข็งด้วยเช่นกันซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นรูปแบบการโจมตีแบบใหม่เลยนะครับในวันพีซนะครับก็คือเป็นโรคระบาดนะครับสามารถให้คนนั้นติดต่อไอ้โรคพวกนี้ได้มาที่อย่างที่สามนะครับอันนี้เป็นอาวุธบ้างแล้วนะครับก็คือชุดเรดสูทนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนับว่าเป็นอาวุธได้เลยแหละครับเป็นเพราะว่านะครับมันเป็นชุดนะครับที่ใส่เข้าไปแล้วคนคนนั้นก็จะมีความสามารถนะครับที่พิเศษและเวอร์วังกว่าปกติโดยมันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับที่ทางด้านตระกูลวินสโมกนะครับทำการสร้างขึ้นมาให้แก่เหล่าบรรดาเขานะครับแล้วก็ลูกๆของเขาเนี่ยแหละในการใช้นะครับซึ่งมันจะมีความสามารถที่หลากหลายไปไม่ว่าจะเป็นการโจมตีนะครับที่มันรุนแรงมากยิ่งขึ้นหรือการป้องกันนะครับที่แบบโคตรจะดีเลยหรืออย่างซันจินะครับสามารถที่จะทำให้ตัวเองนั้นกลมกลืนกับสภาพอากาศตรงนั้นได้หรือสภาพแวดล้อมตรงนั้นได้นะครับเหมือนกับว่าเขาหายตัวไปและยังมีการบวกความเร็วนะครับในการโจมตีไปอีกนะครับเมื่อใครได้ใส่ชุดเรสุดแล้วแล้วก็นะครับเขาคนนั้นนะครับจะมีความพิเศษมีความสามารถต่างๆนะครับที่ทวีคูณเข้าไปนะครับมันเหมือนกับว่าไม่ต้องฝึกอะไรเลยอะพลังแต่ละอย่างของตัวเองนะครับก็คือทวีคูณความสามารถขึ้นไปแบบมหาศาลแล้วก็มาต่อที่อย่างที่สี่นะครับรูปแบบการโจมตีโรคุชิกิ หากใครนะครับลืมว่าไอโรคุชิกิมันคืออะไรนะครับมันคือรูปแบบการโจมตีนะครับของเหล่าพี่ๆ ซี พี ไนน์ นั่นแหละครับซึ่งมันจะมีรูปแบบการโจมตีนะครับทั้งหมดหกรูปแบบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกายากระดาษนะครับที่จะทำให้คนคนนั้นนะครับมีการเคลื่อนไหวการหลบหลีกนะครับเช่นกระดาษนะครับสามารถหลบการโจมตีได้นะครับแบบรวดเร็วหรือโจมตีที่มันรวดเร็วก็ได้นะครับแล้วก็จะมีดัชนีพิฆาตที่สามารถนะครับโจมตีศัตรูได้นะครับโดยการใช้นิ้วนี่แหละจิ้มเข้าไปนะครับสามารถโจมตีบางทีทะลุตัวศัตรูอีกนะครับมันเหมือนกับว่าเป็นการเสริมพลังนะครับให้กับนิ้วของคุณนี่แหละในการโจมตีไปจุดใดจุดหนึ่งมาส่วนต่อไปนะครับก็คือเท้าวายุนะครับก็คือการใช้ขาที่แข็งแกร่งนะครับเตะเฉือนอากาศอย่างรวดเร็วจนเกิดเป็นลมนะครับซึ่งลมอันนี้นะครับสามารถตัดศัตรูได้เลยนะครับมันเหมือนกับว่าเป็นลมความแรงแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือโซโซเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคุณนะครับมีการเคลื่อนไหวที่เร็วมากๆเลยนะครับเหมือนกับว่าคุณสามารถใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาในดราก้อนบอลได้เลยนะมันเป็นการเคลื่อนไหวที่เร็วมากๆนะครับและส่วนต่อไปก็คือกายาเหล็กเทคนิคการป้องกันตัวนะครับเหมือนกับว่าศัตรูต่อยมาเถอะต่อยมาปุ๊บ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 ไม้เจ็บไม้ปวดนะครับเพราะว่ากายาของเขาเปรียบเสมือนเป็นเหล็กไปแล้วนี่แหละครับกายาเหล็กแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเดินชมจันทร์นะครับก็คือสามารถนะครับเดินขึ้นไปนะครับเหมือนกับว่าคุณสามารถบินได้เลยค่อยๆเหยียบขึ้นไปครับเหมือนกับลอยไปบนฟ้าได้เลยนะครับก็ซันจิจะใช้บ่อยนะครับสำหรับเดินชมจันทร์อันนี้แล้วก็มาต่อที่อย่างที่ห้านะครับสำหรับคาราเต้มนุษย์เงือกโดยเป็นรูปแบบการโจมตีนะครับของสำนักมนุษย์เงือกเลยแหละครับคือส่วนใหญ่มนุษย์เงือกนะครับที่แบบเก่งๆจะใช้พวกนี้ได้อยู่แล้วโดยมันเป็นการเสริมกำลังนะครับในการโจมตีแล้วก็รูปแบบการต่อสู้นะครับของคาราเต้มนุษย์เงือกอีกด้วยก็คือจะเห็นว่าจินเบะจะใช้บ่อยมากเลยนะครับในการโจมตีแบบบางทีสามารถทำให้บิ๊กมัมนะครับกระเด็นกระดอนได้ด้วยนะจากการโจมตีครั้งนี้มันเป็นการโจมตีที่มันโคตรจะทรงพลังเลยแหละครับหรือบางทีนะครับก็เอามาผนวกนะครับรวมกับการใช้น้ำในการต่อสู้ด้วยนะครับก็คือใช้น้ำในการโจมตีนี่แหละแต่น้ำวันนี้นะครับจะเป็นน้ำที่ทรงพลังกว่าปกติเนื่องจากว่านะครับการใช้ความแข็งแกร่งนะครับของการโจมตีคาราเต้มนุษย์เงือกเข้าไปผสมด้วยแล้วก็มาต่อที่อย่างที่หกนะครับการควบคุมอากาศนะครับสำหรับเรื่องการควบคุมอากาศในเรื่องวันพีซนั้นนะครับมันก็จะมีหลายอันนะที่สามารถควบคุมได้อย่างกระบองคูริมานะครับของทางด้านของนามิก็สามารถควบคุมได้นะครับจะเห็นว่านามิใช้ในการโจมตีนะครับที่มันหลากหลายนะครับทางด้านการโจมตีของเธอนะครับในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นซูทก็ได้นะครับที่ทางด้านนามิทำการขโมยมาจากบิ๊กมัมนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอย่างหนึ่งนะครับที่ควบคุมอากาศได้หรือจะเป็น Dance Power ก็ได้นะครับไอ้นี้หากใครจำกันได้นะครับมันเป็นแบบว่าเหมือนกับสิ่งที่ทำให้ตรงนั้นน่ะถ้าจะฝนตกมันก็จะตกแค่ตรงนั้นเลยนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่มาจากอาณาจักรอาราบัสตานะครับคือคนเกือบฆ่ากันตายเพราะไอ้สิ่งนี้แล้วนะครับในอาณาจักรอาราบัสตามันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่บุคคลนะครับจะนำไปปรับใช้นะครับในการโจมตีศัตรูนะครับหรือว่าสร้างความได้เปรียบนะครับให้กับพรรคพวกของตนเองแล้วก็มาต่อที่อย่างที่เจ็ดพลังผลปีศาจนะครับหลายคนก็คงจะคุ้นเคยกันดีนะครับสำหรับพลังผลปีศาจซึ่งมันจะมีแบ่งออกเป็นสามสายด้วยกันนะครับหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีโรเกียพารามิเซียนะครับแล้วก็โซออนอธิบายง่ายๆเลยนะครับโซออนเนี่ยมันก็จะทำให้คนคนนั้นนะครับกลายเป็นสัตว์นะครับก็คือสมมุติถ้าแบบกินแบบผล หมาคุณก็จะกลายเป็นหมานะครับขนแมวคุณก็จะกลายเป็นแมวนะครับก็แล้วแต่พลังผลปีศาจส่วนอันต่อไปนะครับก็คือโรเกียนะครับก็คือจะสามารถเปลี่ยนร่างกายของคุณนะครับกลายเป็นสสารนะครับซึ่งมันไม่สามารถมีอะไรนะครับสามารถโจมตีคุณได้นะครับเนื่องจากว่าพอเป็นสสารนะครับนอกจากว่าใช้ฮาคิในการโจมตี ซึ่งส่วนใหญ่นะครับพวกโรเกียเนี่ยก็จะเล่นเกี่ยวกับพวกสภาพอากาศอย่างเงี้ยเป็นไฟเป็นควันเป็นแมกมานะครับก็แล้วแต่ละกันนะครับในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างอ่ะส่วนสุดท้ายนะครับก็คือพารามิเซีย มันก็จะคล้ายๆกับโรเกียนะครับแต่ว่าโรเกียมันสามารถต่อยและทะลุได้ใช่ไหมแต่ว่าพารามิเซียนั้นนะครับไม่สามารถทะลุได้นะครับก็คือเหมือนลูฟี่นี่แหละเป็นยางนะครับร่างกายของเขาก็จะเป็นยางหมดเลย แต่ไม่สามารถต่อยทะลุได้นะครับร่างกายมันจะมีเนื้อมีหนังมากกว่า แล้วก็มาต่อที่อย่างที่แปดนะครับสำหรับแปซิฟิต้าเป็นผลงานนะครับของดรเวก้าพังนะครับด้วยการเอาคูมะเป็นต้นแบบนะครับโดยแปซิฟิต้านั้นนะครับที่เราเห็นเลยแหละครับว่าเขาจะสามารถโจมตีได้นะครับเป็นเลเซอร์ในการโจมตีใส่ ไม่ว่าจะเป็นทางปากทางมือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งจะเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากๆเลย สามารถทำลายนะครับเรือได้ทั้งลำเลยนะครับจากการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็ร่างกายนะครับจะแข็งกว่าปกตินะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีนะครับคือเจอคนเก่งๆนะครับมันก็พังหมดแหละไอ้พวกนี้น่ะแล้วก็มาต่อที่อย่างที่เก้านะครับสำหรับฮาคิฮาคินะครับก็คือเป็นรูปแบบการโจมตีชนิดหนึ่งนะครับที่ไว้ใช้ต่อกรผู้ใช้พลังผลปีศาจเพราะถึงแม้ว่าจะเป็นพลังผลปีศาจสายโรเกียนะครับถูกฮาคิต่อยนะครับก็จะโดนการต่อยด้วย แล้วฮาคินะครับมันจะแบ่งออกเป็นสามอันนะครับหลักๆเลยก็คือฮาคิเกราะฮาคิสังเกตแล้วก็ฮาคิราชันฮาคิเกราะนะครับใช้สำหรับการโจมตีแล้วก็ป้องกันนะครับฮาคิสังเกตนะครับใช้สำหรับการหลบหลีก หรือใช้นะครับในการเป็น sense ในการโจมตีใส่ศัตรูก็ได้ ส่วนฮาคิราชันนะครับเป็นของที่ติดตัวมานะครับคนจะใช้ได้นะครับในการแบบว่าจัดการพวกลูกน้องกีกีคือถ้าเจอแบบพวกกีกีนะครับก็สามารถใช้ฮาคิราชันนี่แหละทำให้เจ้านั่นนะครับสลบลงไปนะครับเหมาะแก่การจัดการศัตรูนะครับหลักร้อยแล้วก็หลักแสน มาต่อที่อย่างที่สิบนะครับสำหรับโพไซดอนนะครับหนึ่งในสามอาวุธโบราณนะครับก็คือเจ้าหญิงชิราโฮชินี่แหละโดยโพไซดอนนั้นนะครับมันก็เหมือนเป็นอาวุธหนึ่งอย่างนะครับที่สามารถสั่งให้เจ้าทะเลนะครับในการโจมตีได้นะครับซึ่งไอ้นี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นอาวุธนะครับที่ทางด้านวันพีซปูมาอย่างยาวนานเลยแหละครับว่าเฮ้ยสามอาวุธเนี่ยมีไอ้นู่นไอ้นี่มันก็จะมีบางอันนะครับที่ไม่ได้บอกนะครับซึ่งเราก็ต้องไปรอรับชมแหละครับว่าไอ้โพไซดอนที่เขาบอกว่าเป็นสุดยอดอาวุธนี้นะครับเวลามันโจมตีจริงๆแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับจะเห็นว่าเฮ้ยเหล่าไอ้พวกเจ้าทะเลทั้งหลายนะครับเวลาโจมตีแบบเป็นหมู่เนี่ยมันจะน่ากลัวมากแค่ไหนนะครับก็ต้องไปเฝ้ารอในอนาคต เราคงได้เห็นแน่นอนแหละครับกับรูปแบบการโจมตีอย่างโพไซดอนก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสิบอาวุธนะครับแล้วก็สิบพลังด้วยนะครับที่แบบว่ามีในเรื่องวันพีซนะครับเป็นการโจมตีหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นบางอย่างก็เป็นอาวุธเนาะบางอันนะครับก็กินเข้าไปแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองนะครับหรือบางอันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองอยู่แล้วนะครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรวบรวมนะครับให้ทุกคนได้รับชมแหละครับว่าอาวุธในวันพีซหรือว่าพลังในวันพีซนะครับสองอย่างนี้มีอะไรกันบ้าง และแน่นอนแหละครับว่านะครับหากใครอยากจะรับชมอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้เนาะก็เดี๋ยวจะจัดทำให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับช่วงนี้เนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลเยอะนะเพราะผมอยากจะทำให้ทุกคนได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับวันพีซบ้างนะครับเดี๋ยวจะมีการไล่ทำประวัติตัวละครอีกอะไรอีกมากมายนะครับแล้วก็หากใครเป็นสาวกการ์ตูนเรื่องอื่นก็เดี๋ยวจะทำการ์ตูนเรื่องอื่นเพิ่มนะครับในช่วงนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage ฝากกด